คำที่ไม่มีตัวสะกด คือคำในมาตราแม่กอกา คำมาตราแม่กอกา กะลา กระทะ กะละแม เก้าอี้ จำปี ปลาทู โลมา เรือใบ ทะเล ผีเสื้อ มะลิ มะละกอ มือ เต่า ตะกร้า เต้าหู้ หัวใจ อย่าลืมนะจ๊ะ คำที่ไม่มีตัวท้ายเรียกแม่กอกา สวัสดีค่ะ